เข้ามาศึกษาอยากหาเหรียญขาย อยากมีรายได้เสริม อยากร่วมสนุกในช่องของป.ปลา สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะมาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญเปิดซองท่านผู้ชมฮะ เป็นซองไม่ใช่กล่อง นักสะสมท่านนี้ท่านผู้ชมมาเคย ส่งเหรียญให้ช่องของป.ปลาก็รู้สึกว่าบ่อยครั้งพอสมควรนะแต่ละครั้งที่ส่งมาก็จะเป็นเหรียญ ค่อนข้างจะเป็นเหรียญที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหานะมีราคาซื้อขายกันค่อนข้างจะ สูงกว่าเหรียญย่อยๆอะไรประมาณนั้นเข้าใจเหรียญย่อยๆไหมท่านผู้ชม <laughs> เหรียญเพราะช่องของปานั้นรับซื้อก็มีเหรียญย่อยด้วยอะไรด้วยเนาะปะปนกันมาอ่ะเดี๋ยวป.ปลาเปิดเลยนะฮะเปิดไปพูดคุยกันไปเนาะอ่ะดูซิว่าเหรียญที่มาจากจังหวัดอุดรธานีลืมบอกไปท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ส่งมาจากจังหวัดอุดรธานีอุดรธานีมีเหรียญดีเลยมาฝากป.ปลามาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอ่ะป.ปลาตัดกล่องไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองท่านผู้ชมฮะอ่ะ ทุกครั้งที่ส่งมาเคยมีเหรียญเด็ดท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญเด็ดกันมีไหมในคลิปนี้วิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะ อ่ะเปิดอ่ะแพ็ครัดมาซะเป็นอย่างดีเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคเนาะปุ๊บ อ่ะเรามาลุ้นกันท่านผู้ชมฮะหนึ่งสองสามอืมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะไม่มีอะไรแล้วการเปิดกล่องคือการเปิดเพื่อเผยแพร่ให้นักสะสมสำหรับอ่า ที่ชอบสะสมเหรียญได้ดู มากกว่านั้นก็คือการเปิดซองเปิดกล่อง ท่านผู้ชมมาเปิดเพื่อให้เป็นบันทึกหลักฐานให้ชัดเจนว่าเหรียญที่นักสะสมแต่ละแต่ละท่านที่ส่งมาเนี่ยตรงกับที่ตกลงกับแอดมินไหม ตรงกับใบรายการของท่านไหมเพราะว่า แบงค์เหรียญที่ส่งมาเนี่ยบางครั้งบางคนบางท่านก็ เขียนใบรายการมาพร้อมแต่เหรียญไม่ตรงกับใบรายการก็มีท่านผู้ชมฮะนะก็ทางนั้นทางนี้ใครที่จะส่งเหรียญท่านผู้ชมฮะ รายละเอียดจากป.ปลานิดนึงทุกอย่าง ต้อง อยู่ที่คลิปวิดีโอนะท่านผู้ชมนะพอเราเปิดกล่องนี้เราก็เปิดให้เห็นเห็นกันเลยเนาะก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมมาบางคนบางท่านก็อาจจะหลงไงหลงแล้วก็ลืมนะอาจจะใส่เหรียญมาไม่ตรงกับใบรายการของท่านนึกออกไหมฮะนะบางทีท่านเก็บเหรียญที่บ้านของท่านอาจจะเก็บไว้เยอะๆๆเวลาจะส่งให้ช่องของป.ปลาอาจจะลืมไง นะลืมเขียนใบรายการเสร็จปุ๊บ จับเหรียญใส่มาห่อใส่กล่องนะบางครั้งไม่ตรงกับใบรายการของท่านนะไม่ตรงกับใบรายการหรือไม่ตรงกับที่คุยกับแอดมินไว้ตกลงก็คือที่จริงเราถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ก่อนแล้วก็แอดมินเวลาคุยกับท่านคุยอะไรคุยอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ก็จะบันทึกคุยกันใช่ไหมฮะ รายละเอียดตัวหนังสือก็อยู่ตรงนั้นขั้นตอนหนึ่งละคราวนี้ก็มาเปิดกล่องอีกขั้นตอนนึงฉะนั้นต้องเชื่อเชื่อในหลักฐานการเปิดกล่องเปิดซองท่านผู้ชมฮะนะอ่ะอย่างซองนี้ แอดมินแจ้งมาว่ามีเหรียญ ยี่สิบ บาทที่ระลึกนะยี่สิบ บาทที่ระลึกแล้วก็เหรียญละห้าตราแผ่นดินอ่ะท่านผู้ชมเราได้กันมาสองเหรียญนะได้กันมาสองเหรียญก็ถือว่าเป็นเหรียญหลักเลยเนี่ยท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญหลักที่ช่องของปอปาประกาศรับซื้อไปอ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมเป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่นะท่านผู้ชมนะหอสมุดแห่งชาติ หอสมุดแห่งชาติเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ตัวติด ผลิตน้อยและได้รับความนิยมในชุดของเขาชุดของเขาก็ชุดของเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนี่นะท่านผู้ชมฮะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมเฉพาะในชุดนะฮะได้รับความนิยมนอกชุดด้วยก็คือได้รับความนิยมออยู่กับเหรียญอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกด้วยกันชนิดราคาเท่านั้นเท่านี้เขาก็อยู่ในร่วมด้วยได้ติดอันดับอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็ติดอันดับอยู่คู่ขี้สูสีไปกับเหรียญโบราณเอยเหรียญอ่า เหรียญหมุนเวียนเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาติดอันดับอยู่นะที่ปะปาต้องพูดให้รายละเอียดเนี่ยเพราะว่าหากใครไปพบเจอเหรียญนี้นะไปเจอมาฮะท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ปะปารับซื้อ <laughs> ปะปาจำราคาได้อยู่ฮะล่าสุดเนี่ยก็รับซื้อกันอยู่ที่สูงสุดในเหรียญละหกร้อย เหรียญละหกร้อยท่านผู้ชมฮะ ก็คือง่ายๆเลยว่าเหรียญเนี่ย สูงสุดท่านผู้ชมฮะสูงสุดตั้งไว้ที่หกร้อยนะบางครั้งเหรียญอาจจะมีความสวยงามท่านผู้ชมฮะคมชัดรายละเอียดง่ายๆว่ามีน้ำลุ้งน้ำเงาจับอยู่เนี่ยท่านผู้ชมฮะนะแต่ถ้าหากว่าเหรียญขอบบิ่นมากๆเห็นชัดเจน ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมีรอยขนแมวรอยถูกของแข็งทับกระแทกเนี่ยท่านผู้ชมฮะเห็นชัดเจนเนี่ย ต่อให้ผิวเหรียญสวยขนาดไหนราคาก็ไม่ถึงนะฮะ เพราะว่าเราตั้งไว้ที่สูงสุดเหรียญละหกร้อยบาทอะไรประมาณนั้น สูงสุดเนี่ยสภาพเหรียญก็ต้องดีสูงสุดนะ โอเคไหมเข้าใจปะปาเนาะบางคนบางท่านคิดว่าเหรียญเนี่ยสภาพตัวเองยังวิ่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 งอยู่นึกออกไหมฮะ วิ่งวิ่งอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้าหากเหรียญมีรอยนะ ต่อให้ตกลงกับแอดมินตรงนั้นว่าเหรียญละหกร้อยแล้วการถ่ายภาพเข้าเข้ามาทางไลน์ท่านผู้ชมฮะบางครั้งเราไม่เห็นความชัดเจนนะ ไม่เห็นความชัดเจนฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปปะปาจะตั้งกฎค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะฮะว่า ถ้าหากแอดมินรับมายกตัวอย่างเดี๋ยวนี้ก่อนฮะยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้อันนี้สมมุตินะฮะอ่ะ ตกลงกับแอดมินไว้ว่าถ่ายรูปให้แอดมินดูนะว่าอ่ะแอดมินบอกโอ้โหสวยเหรียญนี้ให้หกร้อยเต็มนะแต่เวลาเหรียญมาถึงมือปอปาแล้วเนี่ยนะเหรียญนั้นท่านอาจจะหยิบเหรียญผิดก็ได้นึกออกไหมฮะท่านอาจจะมีหลายเหรียญเวลาท่านจะใส่ซองใส่กล่องจริงๆเนี่ย ก็คล้ายๆว่าเหรียญที่ท่านเอามาเสนอแอดมินนะเป็นเหรียญเหรียญนี้ที่สวยสุดหกร้อยใช่ไหมฮะแต่เวลาท่านหยิบจริงๆท่านอาจจะมีเหรียญหลายเหรียญไง หยิบดันไปหยิบเอาเหรียญที่ขอบบิ่นขอบมีรอยงอรอยฟันไปหยิบเหรียญที่มีรอยขนแมวทั้งหน้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านกระแทกฉะนั้น การคุยกับแอดมินไม่ส่งผลให้ราคาจบที่หกร้อยนะฮะ ต้องมาส่งผลที่ปอปาตรวจสอบตรงนี้ด้วยฟังปอปาให้ชัดเจนนะฮะเพราะบางคนบางท่านเคยมีท่านผู้ชมฮะนะเคยมีหลายคนหลายท่าน ที่เวลาถ่ายรูปหยิบหยิบเหรียญคือท่านมีเหรียญที่สวยที่สุดไงก็หยิบเหรียญมาถ่ายปุ๊บ แต่เวลาส่งจริงท่านผู้ชมฮะท่านลืมท่านเขลา ท่านเบลอไปไปหยิบเหรียญที่มีรอยบิ่นรอยงอรอยฟัน โอเคไหมฮะหลังจากนี้ไปหากปอปาเจอกรณีแบบอย่างนั้น นะ เดี๋ยวปอปาจะบอกว่าอ่าเหรียญยกตัวอย่างนะฮะอ่าเหรียญอันนี้ตกลงกับแอดมินเท่าไหร่เนี่ย นะแต่ว่าเหรียญนี้มีรอยบิ่นรอยงอรอยฟันมานะขนแมวชัดเจนตรงนั้นตรงนี้มีรอยบิ่นรอยงอเยอะเลยอ่าเหรียญนี้เดี๋ยวปอปาจะบอกไปว่าไม่ถึงหกร้อยเดี๋ยวปอปาจะแนะนำไปทางนั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งกลับไปโอเคไหมฮะทางนั้นทางนี้ให้เชื่อที่ตัวปอปาอย่าไปคือกับแอดมินนี่ไม่จบนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยกรณีเนี่ยท่านผู้ชมฮะต้องทำให้ปอปามาตั้งกฎรวมนี้ขึ้นนะเพราะบางคนบางท่านนำเหรียญที่สวยสุดถ่ายรูปส่งน้องแอดมินแต่เวลาส่งมาจริงๆท่านลืมฮะหลายคนที่ลืมแล้วก็ไปหยิบเหรียญที่หนึ่งที่สองที่สามที่สิบของท่านน่ะเอามาใส่กล่องแทนนึกออกไหมฮะ ฉะนั้นเหรียญทุกเหรียญถ้าหากไม่ตรงตามภาพ ปอปาจะมาฟันธงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งทางด้านราคาจะบอกว่าเหรียญของคุณท่านนี้ไม่รู้ตกลงกับแอดมินเท่าไหร่นะแต่ปอปาบอกว่าไม่ถึงราคาสูงสุดนะแล้วปอ ปอปาจะแจ้งแอดมินว่าเหรียญนี้จะได้ราคาเท่านั้นเท่านี้หากท่านดูคลิปวิดีโอแล้วหากท่านว่าเออคุยกับแอดมินแล้วว่าราคาไม่ถึงหกร้อยกับที่ตกลงกับแอดมินไว้เนี่ย ต้องสังเกตดูเหรียญที่บ้านท่านว่าเหรียญที่ที่ถ่ายรูปให้แอดมินดูนะฮะ ได้ส่งมาหรือเปล่านะมีหลายครั้งท่านผู้ชมฮะไม่ใช่เจ้านี้นะฮะ ไม่ใช่เจ้านี้แต่ปอปาเจอบ่อยก็เลยต้องเก็บมาเป็นการศึกษาของปอปาเองนะศึกตัวปอปานี่ศึกษาไม่จบนะท่านผู้ชมนะสำหรับนักสะสมที่ส่งเหรียญมาแต่เหรียญนี้เหรียญเขาก็โอเคท่านผู้ชมฮะสวยนะสวยเนี่ยนะอ่าเหรียญนี้สวยใช้ได้เลยอ่ะนะก็คือดูแล้วก็ไร้ร่องรอยขนแมวนะฮะเนี่ยนะ ถ้าอย่างนี้เขาอาจจะตกลงกับแอดมินราคาสูงสุดที่ปอปาตั้งไว้ให้ในระยะนี้เขาก็อาจจะได้ราคาเต็มนะนึกออกไหมฮะ โอเคเนาะแล้วไม่ต้องการันตีไม่ได้นะเหรียญผมจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้คุยกับแอดมินแล้วคุยกับแอดมินแล้วไม่ผ่านนะฮะถ้าหากท่านก็คือง่ายๆว่าถ้าหากท่านบอกโอ้ยงั้นไม่ได้ผมขอส่งเหรียญคืนได้ฮะท่านผู้ชมฮะอนาคตวันข้างหน้าเนี่ย ปอปาจะแนะนำว่าใครที่ส่งเหรียญมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะจะต้องแนบแนบเงินใส่เข้ามาด้วยห้าสิบบาทนะเพราะว่าเจอบ่อยท่านผู้ชมฮะเหรียญไม่ใช่เหรียญเดิมเพราะท่านเจ้าของเหรียญมักจะลืมไงนะถ่ายรูปเหรียญสวยสุดแล้วก็ส่งเหรียญที่ไม่สวยสุดมานะฉะนั้นทีนี้เราไม่ทะเลาะกันนะฮะเราต้องยอมรับความจริงการเปิดคลิปวิดีโอการตกลงกับแอดมินท่านผู้ชมฮะหลังจากนี้ไปไม่จบนะฮะ ราคาไม่จบอยู่ที่ตรงนั้นฟังปอปานะฮะถ้าใครเชื่อใครยอมรับที่ปอปาพูดวันนี้ได้ ก็ส่งเหรียญมาฮะถ้าท่านเหรียญท่านดีจริงเนี่ยปอปาไม่ไม่โมเมอยู่แล้วแต่ปอปาเจอบ่อยท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ถ่ายให้แอดมินดูจริงๆประเมินจริงๆเนี่ย ส่วนส่วนหนึ่งจะไม่ตรงกับเหรียญที่ท่านส่งมา ก็คือปอปาตีความหมายว่าท่านอาจจะหลงไปหยิบเหรียญที่ไม่ใช่สวยสุดมาประเมินราคานะฮะประเมินราคาใช้เหรียญสวยสุดแต่เวลาท่านหยิบใส่กล่องอย่างที่ปอปาบอกเบื้องต้นว่าเหรียญของท่านอาจจะเยอะก็เลยไปหยิบเหรียญที่ <coughs> บังเอิญท่านผู้ชมฮะ มีรอยขอบบิ่นขอบงอกลางเหรียญมีรอยถูกของแข็งกระแทกไว้อะไรไว้เนี่ยเหรียญเหรียญมีตำหนิก็แล้วกันท่านผู้ชมฮะนะใช้เหรียญมีตำหนิส่งมาแทนทีนี้เหรียญมีตำหนินั้นราคาจะไม่ถึงราคาสูงสุดนึกออกไหมฮะนะ เพราะที่จริงทางทางด้านช่อง YouTube ทั่วไปเนี่ยเวลาเขาจะรับซื้อเหรียญเนี่ย <coughs> เขาก็ต้องถ่ายรูป ถ่ายภาพไว้เป็นบันทึกหลักฐานอยู่แล้วเนาะต่อไปปะปาก็จะมีกฎเข้มแข็งขึ้นเพราะว่าการที่ช่องเจอบ่อยๆนึกออกไหมฮะช่องเจอบ่อยๆนั้นทำให้ทางช่องได้ศึกษาเข้ามาว่าเออนะก็ต้องมีจุดๆนั้นจุดๆนี้ที่เจ้าของเหรียญบกพร่องแต่เจ้าของเหรียญท่านนี้ไม่ได้บกพร่องนะสำหรับเหรียญนี้ปะปาขออนุญาตใช้คลิปคลิปนี้บอกกล่าวเลยว่า จะตกลงกับแอดมินส่งรูปเหรียญมาให้แอดมินตีประเมินราคาแล้วเนี่ยแอดมินจะตั้งราคาสูงสุดให้ท่านพอใจแล้ว ทางนั้นทางนี้ยังไม่จบทางด้านราคานะฮะต้องมาผ่านปอปาทำคลิปวิดีโอตรงนี้อีกนึกออกไหมฮะโอเคเนาะปอปายืม การเปิดกล่องเจ้าของนี้มาคายรายละเอียดท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเราเจอบ่อยนะเจ้านี้ไม่เป็นนะเจ้านี้เหรียญเขาใช้ได้เลยนะก็น่าจะได้ราคาสูงสุดจากแอดมินนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะหลังจากนั้นนี่คือเหรียญที่สองฮะ เอฟ ซี จังหวัดอุดรธานีส่งมาก็เป็นเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะปะปาแจ้งเลยนะครับหมดโปรโมชั่นไปแล้ว แล้วก็ หากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะนะก็ราคาเขาจะไม่สูงนะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเหรียญที่ผลิตออกมาราวๆสักหลายหลายปีนะผลิตต่อเนื่องหลายปีหลายปีเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เขาจะมีจำนวนเยอะ นะคนที่ไม่ได้ศึกษาหรือว่าไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการจริงๆก็จะบอกว่าโอ้ยหายากอย่าไปเชื่อคุณปอปาอย่าไปเชื่อไอ้ปอปาท่านผู้ชมฮะ คือข้อมูลก็คือข้อมูลการศึกษาก็คือการศึกษาโอเคไหมฮะฉะนั้นเหรียญนี้พบเจอได้ง่ายอยู่แล้วล่ะนะเหรียญอ่า บาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรสนะเขาพบเจอง่ายเขาข้อมูลเขาผลิตมาหลายปีและปัจจุบันนี้ใครไม่เชื่อพบเจอจริงๆฮะไม่เชื่อลองไปเดินตามแผงเหรียญดูนะมีให้เห็นฮะฉะนั้นเราซื้อขายกันไม่เกินสี่ร้อยนะท่านผู้ชมฮะสี่ร้อยนี่ไม่จบนะฮะไม่จบทุกเหรียญต่อไปจะไม่จบแล้วนะฮะถ่ายรูปให้แอดมินดูแล้วว่าปาจะ เอามาทำรายการบอกเหรียญนี้ไม่น่าจะถึงสี่ร้อยนะแต่เท่าไหร่ปาปาจะไม่บอกนะฮะเดี๋ยวเหรียญนี้ไปคุยกับแอดมินใหม่ถ้าท่านรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ค่อยส่งเหรียญมาช่องของปาปา โอเคไหมฮะทุกคนทุกท่านเลยเนาะ นี่ไม่ใช่กฎรุนแรงท่านผู้ชมไม่ใช่กฎรุนแรงแต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะการส่งภาพมาให้แอดมินดูตีราคาเนี่ยโอเคแอดมินก็ตีราคาคร่าวๆต่อไปจะให้แอดมินบอกว่าราคานี้อยู่ที่คร่าวๆประมาณนี้คือแอดมินก็จะตีใกล้เคียงกับสูงไว้แต่ไปสิ้นสุดต่อไปแอดมินก็จะบอกว่าสิ้นสุดกับคุณปปาจะประเมินราคาเหรียญต่อเหรียญให้อีกคุณยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ไหมจะให้เป็นการพิมพ์ พิมพ์พูดคุยเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่าก็อาจจะมีนักสะสมอาจจะคิดว่าโอ้ยแอบคุยกับแอดมินแล้วราคาเท่านั้นเท่านี้จะไปตบราคาผมลงได้ยังไง ตรงนี้ท่านผู้ชมมาต่อไปให้มาสิ้นสุดกับ ตัวปอปา สิ้นสุดกับเจ้าของช่องฮะนะขอ <laughs> ขอนิดหนึ่งเพราะว่าเหรียญที่ส่งมาหลายคนหลายท่านส่งเหรียญมาท่านผู้ชมฮะสภาพเหรียญไม่ใช่เหรียญเดิมค่อนข้างจะมีเยอะปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะมีเยอะมากส่งเหรียญมาสวยสุดนะพอภาพมาจริงๆถึงมืออ่าเหรียญมาจริงๆถึงมือปอปานั้นไม่ใช่เหรียญเดิม คือปอปาตีฟันธงยกให้ตรงว่าท่านลืมนะหยิบเหรียญอื่นส่งมาแทนคล้ายๆว่า ตอนถ่ายภาพเหรียญกับแอดมินเนี่ยเป็นเหรียญสวยสุดแต่เวลาท่านหยิบใส่กล่องห่อเนี่ยท่านบังเอิญท่านผู้ชมว่าท่านลืมท่านไปหยิบเหรียญที่มีตำหนิส่งมาแทนฉะนั้นเหรียญนั้นไม่ได้ราคาสูงสุดอย่างคุยกับแอดมินนะฮะใครรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ค่อยส่งเหรียญมาฮะเพราะปอปาเปิดกล่องสดๆแล้วปอปาเปิดเป็นสาธารณะนะปอปาเปิดเนี่ยปอปาไปทำเรื่องทำราวกับนู่นเลยท่านผู้ชมมาเจ้าหน้าที่อบตเอ่ยทั้งอำเภอเอ่ยเป็นที่เรียบร้อยว่าช่องของปอปานั้นเป็นช่องรับซื้อเหรียญวัตถุมงคล โอเคไหมฮะเนาะ ฉะนั้นปอปาก็มีสิทธิ์ตรวจสอบ งานที่จะเข้ามาอ่ะคลิปนี้ยืมอ่ายืมอ่าคลิปวิดีโอของนักสะสมจังหวัดอุดรธานีมามาทำรายละเอียดท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยอ่ะได้เริ่มรับเงินจากแอดมินแล้วก็หากเนี่ยก็ส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาคุยกับแอดมินเอานะต่อไปก็มาสิ้นสุดที่ปอปาเนาะอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะฮะคลิปต่อไปจะมาสิ้นสุดที่ที่ตัวของปอปาทั้งหมด โอเคไหมทางด้านราคาอ่ะจบเนาะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ